กราบสาธุค่ะ
อ่า ต่อไป เดี๋ยวยกแม่ถ้ายกมาได้ก็เอาวางบนนั่นเอามือแตะเอาก็ได้ครับเออเอาวางเอากล้วยวางบนหน้าครับครับ ครับ
สุดหูสุดตานะคะยังมีญาติ
อ่าแตะของที่จะถวาย
สวัสดี เพื่อนผู้ชม ทุกท่านกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนันทิซาลอนค่ะ เดี๋ยวนันทิจะ พาเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะคะ ไป ตามหลวงตาท่านนะคะ หลวงตาท่านกำลังเดินมาด้านหน้านู้นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะระหว่างที่จะ เจอหลวงตานะคะเราก็ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนเลยนะคะ ก็เต็มไปด้วยนะคะ เต็มไปด้วยญาติโยมนะคะชาวเชียงรายนะคะรอที่จะ กราบนะคะรอที่จะถวาย ทานกับหลวงตาบุญชื่นนะคะปัญญาวุฒโธค่ะ ซึ่งนะคะวันนี้นะคะ เอ่อเป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะท่านก็จะ เดินนะคะท่านจะเดินธุดงค์กลับไปนครพนมแล้วนะคะเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะคะก็มี รถนะคะหน่วยกู้ภัยจิตอาสาต่างๆนะคะเพื่อมาดูแลความปลอดภัยของหลวงตาบุญชื่นท่านนะคะ นี่นะคะเพื่อนผู้ชมทุกท่านคะ กราบสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆคะ
ต้องก้มนะครับมันต้องก้มอ่าทำตัวตรงๆครับมอง
นะคะ งดนะคะงดรับปัจจัยนะคะท่านไม่รับปัจจัยนะคะงดถวายปัจจัยท่านนะคะ
มองตรงไปที่ตัวของหลวงตานะครับมันต้องก้มนะครับเด้อ
หลวงตาบุญชื่นท่านนะคะท่านไม่รับปัจจัยนะคะไม่เคาะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะคะไม่เคาะรถนะคะ
สาธุสาธุครับ
กราบอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะเพื่อนผู้ชม
ครับ ยกนะครับยกเลยอธิษฐาน สาธุสาธุ
กราบสาธุสาธุค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่ถึงที่ราชภัฏนะคะ
เอาสาธุสาธุสาธุครับ นะอันนี้หลวงตาเมตตาเพื่อกับอ่า
นี่ก็ระหว่างทางนะคะหลวงตาท่านก็
ตั้งครรภ์นะครับ สาธุสาธุนะครับ
เมตตานะคะเอาขนมนมเนยนะคะให้ให้กับคนท้องนะคะเพื่อนผู้ชม
เปิดแต่ของห้องกันเออ ครับอ่าสาธุนะครับแต่ของครับอ่าสาธุสาธุ ขอพระเจ้าอธิษฐานนะครับ ยกเลยครับยกเลย
เพื่อนท่านไหนเออเพื่อนท่านไหนนะคะที่ได้เข้ามาชม คลิป
ครับ
ช่องนันทิซาลอนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นสะพานบุญนะคะให้กับชาว
ตามมาไปละ เอาพวกครับเออ
เอ่อไทยพุทธของเรานะคะ ขอทุกท่านนะคะตั้งจิตอธิษฐานกับอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ แม้ไม่ได้มาเดินตามหลวงตาก็ได้รับบุญด้วยกันแล้วนะคะเพื่อนผู้ชมทุกท่าน
เอาไปจุด นะครับเอาวางเรามือแตะเอานะครับ สาธุสาธุสาธุดอกไม้นะครับหลังจากที่หลวงตาคล้องแล้วนะครับเอาไปไว้บนหิ้งพระนะครับที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลเอาวางห้องกันเลยเออครับ
แกะเลยเก็บผ้าเลยเจ้าแกะเอาน้ำคนของคนติดที่มงคลเลยเจ้าเดี๋ยวที่เหลือเจ้าหน้าที่จะมาเก็บเก็บผ้าก่อนเลยค่ะเก็บเสื้อเก็บพวงมาลัยเลยค่ะ
มองเขาไว้ข้างหลังครับ เอามือแตะเอาเด้อมือแตะเอาถวายพร้อมกัน
นะคะ ค่ะที่ท่านเดินตามแล้วนะคะก็เก็บด้วยนะคะ
ต้องก้มหาหลวงตานะครับมานั่งตัวตรงครับยกขึ้นมาได้ยกระดับของตัวตรงเนี่ยนะครับ สาธุสาธุนะครับ
กราบสาธุ กราบสาธุ กราบสาธุค่ะ
พี่พี่ตำรวจนะครับ จากศูนย์บริการนางแลนะครับ ครับนี่สาธุสาธุสาธุนะครับ ครับเอามือแตะรวมกันเลยครับสาธุสาธุ จากศูนย์บริการประชาชนนางแลนะครับ พี่ปีตำรวจเรานะครับสาธุนะครับ ครับเอามือแตะยาวเลยนะครับอ่าครับ พี่ไม่ต้องยกก็ได้น้ำนะก็เอาวางให้นะเอามือแตะไว้ครับผมสาธุสาธุ ครับ อันนี้เอาวางด้วยกันเลยพี่เอาวางเอาวางด้วยกันแล้วก็มือแตะนะครับเอาวางกับเพื่อนเป็นจุ่มเลยเออ ครับอันไหนที่ยกได้ยกอันไหนที่ยกไม่ได้เอาวางจุ่มกัน เอามือแตะไว้นะครับ อ่ายกของเลยพี่ยกของยกท้ายแล้วครับยกท้ายแล้วอ่ายกนะครับยก อ่าสาธุสาธุ
ณจุดตรงนี้นะคะก็คือ นางแลค่ะ
ตัวอะไร
อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อนผู้ชมทุกท่าน
สาธุสาธุ เอามาต้อนกันเลยครับ สาธุสาธุดอกไม้นะครับหลวงตาเพิ่นจะฝากไว้เฮ้อนะครับเอาไปบูชาที่บนหิ้งพระนะครับที่บ้านนะครับเป็นสิริมงคลนะครับดอกไม้พวงมาลัยนะครับหลังจากหลวงตาเมตตาแล้วก็เก็บดอกไม้พวงมาลัยไว้ไปบูชาที่บ้านนะครับ สาธุสาธุยกครับยกครับยกเลย ครับยกเลย อ่าหลวงตามาล่าพอแล้วครับ ถ่ายนะครับถ่ายเลย อ่าถือคนละขวดลูกเออยกไว้ยกมาจากน้องไม่สมบัติต้องก้มมาหานะครับอ่ายกตัวไว้ยกตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มยกมาหาหลวงตา สาธุสาธุนะครับ
สาธุ